แพนเค้กเผยภาพมาในเดรสลูกไม้สีขาว ลุคนี้ดูแพงคุณหนูคุณใจสุดๆ ใครหลายคนคงรู้จักเขมนิจ จามิกรณ์หรือชื่อเล่นแพนเค้ก เป็นนักแสดงและนางแบบสุดฮอตชาวไทย เชื้อสายจีน ที่สวยเป๊ะทุกองศาจริงๆค่ะ และมีผลงานละครโทรทัศน์ชื่อเสียงมากมาย ในปัจจุบันก็ได้สมรสกับพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์หรือรองผู้กำกับหมี คบหาดูใจกันมาแล้วสิบกว่าปี เป็นรักที่ยืนยาวจริงๆเลยค่ะ ล่าสุดแพนเค้กเขมนิจได้อัพไอจีระบุข้อความว่า There is nothing more important in the world than your own happiness ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ คนอะไรสวยได้ทุกที่ทุกสถานการณ์จริงๆ